ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนสวัสดีน้องใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Sam Trucks เทรลเลอร์นะฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เอาตู้คอนเทนเนอร์มาจากประดังเบซานะครับเอามาใส่ไม้ที่ อังสุธนอำเภอละงูนะฮะละงูนะละงูละงูลอลิงนะฮะอำเภอละงูจังหวัดสตูลเย้ <laughs> นะ สำหรับใครที่รอดูคลิปตู้ไม้อยู่นะฮะ คลิปตู้ไม้อ่าตู้ไม้ตู้ไม้ตู้ไม้ก็ก็ตู้ไม้ครับเออก็ตู้คอนเทนเนอร์ครับตู้คอนเทนเนอร์ใส่ไม้ฮะเออไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ <laughs> นะ ก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่รอดู อ่า เอฟ ซี ที่รอดูอ่าวอลโว่นะฮะ วอลโว่เพลาเดียวมาแบกงานหนักๆนะครับอ่าน้ำหนักเต็มพิกัดนะฮะ นี่จัดให้นะฮะ มีโอกาสแล้วต้องจัดนะครับมีโอกาสต้องจัดจัดไปอย่าให้เสียนะฮะ อ่ะ ทำหน้าปกสวยเลยเนี่ยอยู่ในสวนยางเขียวๆนะฮะ อ่าต้นเขียวๆที่มองเห็นอยู่หลังฉากนี้ก็ก็คือต้นยางนะครับต้นยางพารานะฮะ สวยงามมาก อ่ะบอกอีกครั้งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อังสุธน เราอยู่ที่อังสุธนอ่าละงูสตูลนะครับ วันนี้มี วันนี้มีวอลโว่สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อย ไอชิป เป็นคันที่ผมขับเองนะฮะ แล้วก็ คันโน้น คันโน้นเป็นวอลโว่สามเจ็ดหน้าดำนะฮะสามเจ็ดหน้าดำเคยอ่าเคยพาชมคลิปแล้วนะครับ คันโน้นเพลาเดียวเหมือนกันนะฮะวันนี้มาสองคัน นี่ วันนี้คิวเยอะมากส่วนที่เข้าไปในโรงงานก็หลายคันนะครับเข้าไปโรงงานก็อีกหลายคันนะฮะเข้าไปแล้วนะครับ ผมอยู่ท้ายแถวเลยผมตื่นสายนะ เมื่อเช้ามานอนอยู่ตื่นมานอนอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่สตูลนะฮะตื่นสายครับตื่นสาย ดูกันว่ามากี่คัน หนึ่งคันสองคันวอลโว่สามอีซู สี่ฮีโน่นะฮะโอ้ ฮีโน่นี่ท่อท่อบานเลยท่อบานเลย ผมนับมากี่คันแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าเข้าไปในโรงงานแล้วนะฮะเข้าไปในโรงงานแล้วก็หลายคันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้โหลดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังมุ่งหน้ากลับสู่ด่านประดังเบซานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงนะฮะสี่โมงวันนี้คงจะข้ามด่านไม่ทันนะครับสองชั่วโมงจากอำเภอละงูสตูลไปที่ประดังเบซานะฮะ คงจะเข้าด่านไม่ทันแน่นอน ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะฮะ โอ้โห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 ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะฮะ นี่เลี้ยวซ้ายออกมาก็ขึ้นเขาเลยนะ อ่าอยู่ที่เกียร์เก้านะฮะเกียร์เก้า ว้า พิกัดน้ำหนักนะฮะพิกัดน้ำหนักสี่สิบเก้าตันเก้าร้อยนะครับ สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าตันเก้าร้อยนะฮะนี่ อ่าเห็นไหมฮะสี่สิบเก้าตันเก้าร้อย อืม เราจะมุ่งหน้าโซ โซ โซโซไหนดี <laughs> เราจะมุ่งหน้าโซประดังเบซานะฮะ สวัสดี เอฟ ซี ชาวจังหวัดสตูลทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี รถบรรทุกทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับรอบหน้าจะของานไปที่ จังหวัดตรังนะครับแถวแถวห้วยยอดนะฮะถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาส สุราษฎร์ก็ด้วยนะครับสุราษฎร์ก็ด้วยแล้วก็มีนราธิวาสนะฮะ ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆชาวรถบรรทุกนะครับ ไปสวัสดี เอฟ ซี สักหน่อยนะฮะ <laughs> มาวันนี้ก็ เจอ เอฟ ซี สองสามท่านนะครับสามท่านสามท่านแน่สองสามท่านพูดซะ สตูลสามสิบเก้ากิโล สี่โมงแดดเปรี้ยงเลย แถวสตูลนี่สวนยางเยอะนะครับสวนยางเยอะมาก เนี่ยฮะ สตูลสงขลานะครับ สวนยางเยอะมาก ช่วงนี้ยางกำลังผลัดใบครับ ผลัดใบแล้วก็มีใบใหม่มาสีเขียวสวยมากครับ ชอบชอบชอบ ยังดูหน้าจอไม่ชัดเนาะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงซุ้ม จังหวัดสตูลนะฮะ ไม่รู้ ไม่<laughs> รู้เขาเรียกซุ้มอะไรนะฮะ ก็ เมื่อตอน ห้าโมงนะฮะ ช่วงห้าโมงผมแวะที่สำนักงานใหญ่ที่จังหวัดสตูลนะครับ แวะซ่อมหางนะฮะ ซ่อมซ่อมไฟท้ายหาง เพราะว่าไฟท้ายหางนี่มีปัญหานะฮะ ก็ตอนนี้ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ด่านประดังเบซาอำเภอสะเดานะฮะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ แล้วก็วิวรอบข้างสวยงามนะครับ มีคนคนเมืองคนกรุงเทพนี่หาดูไม่ได้นะฮะบรรยากาศแบบเนี้ย รอบข้างมีแต่ป่าแล้วก็เขานะฮะ ไม่มีเราเลยแถวเนี้ย <laughs> เอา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 ล้อเล่น <laughs> ก็แถวนี้มีมีพื้นที่ล้อมรอบไปด้วยเขานะฮะ แล้วก็สวนยางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็วิ่งหนักหน่อยนะครับ นานๆจะได้วิ่งหนักๆทีนึงนะฮะ <laughs> ถ้าถ้ามาติดอยู่ที่ใต้ก็จะได้วิ่งตู้ไม้นะฮะ วิ่งตู้ไม้แล้วก็วิ่งงานผ้าใบแบบนี้นะครับ รับงานเข้ากับ รับงานเข้าไปที่ด่านสะเดาแล้วก็ด่านประดังนะฮะ รอรอนะครับ รอวันนี้วันนี้วัน วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี่งานงานกรุงเทพ ไม่มีนะฮะ ทางบริษัทหยุดนะฮะออฟฟิศออฟฟิศหยุด เสาร์อาทิตย์นะครับ จะเริ่มอีกทีก็ประมาณวันจันทร์วันอังคารนะครับ ในช่วงระหว่างที่ออฟฟิศหยุดเราก็จะมาหารับงานนอกแบบนี้นะฮะ รับงานนอกวิ่งตู้ไม้วิ่งงานผ้าใบวิ่งงานพื้นเรียบวิ่งงาน อะไรพวกเนี้ย มีอะไรทำได้ก็ทำไปก่อนนะฮะ ดีกว่าจอดนอนเฉยๆไม่ได้ตังค์นะ <laughs> งานเที่ยวนี้ สี่สิบเก้า ตัน เก้าร้อย นะฮะ ก็ยังถือว่าโอเค ยังโอเคอยู่สำหรับรถ Volvo สี่ร้อย i-Shift นะฮะ เกียร์ออโต้รถหนักๆก็จะออกตัวค่อนข้าง ช้าหน่อยนะฮะ ออกตัวค่อนข้างช้าหน่อย เพราะว่าอัตราทด อัตราทดเกียร์เริ่มต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย อัตราทดค่อนข้างถี่นะฮะ ก็จะออกตัวช้าหน่อย ไม่ เพราะว่ามันระบบมันไม่ข้ามเกียร์นะ มันมันไล่ไปตามเกียร์ ถ้าน้ำหนักเบาๆ มันก็จะกระโดดข้ามเกียร์เลย ก็จะออกตัวไวหน่อย เมื่อกี้ตรงทางโค้งเยอะๆที่เป็นเนินเขาก็ ถ่ายให้ไม่ได้เจ้าหน้าที่กำลังตีเส้นอยู่เขาทำถนนใหม่ นี่นี่นี่จังหวะนี้ จังหวะนี้ขึ้นเนิน นี่ครับ ขึ้นเนินก็ไม่ได้เร่งมาก จะเห็นว่า turbo boost ก็ยังยังขยับ ขึ้นไม่มากนะครับ รอบเครื่องต่ำๆ ความเร็วอยู่ที่ห้าสิบห้าเกียร์สิบเอ็ดนะฮะ ตอนนี้ผมใช้โหมด auto แล้วก็โหมด eco อยู่ eco plus นะฮะ ก็ยังปกติอยู่นะ เดี๋ยวถ้าได้ไปถ้าได้ไปตรังนะครับถ้าได้ไปรับงานแถวแถวตรังแถวกระบี่ผมจะ จะทำตอนข้ามเขาพระผ้าให้ดูนะฮะ เพราะว่าสายเหนือสายแม่สอดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วแล้วก็นานๆจะได้มีโอกาสรับงานขึ้นขึ้นไปทางโน้นทีนึงนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะวิ่งโซนใต้โซนใต้เขาสูงๆก็ไม่ค่อยมีนะครับนอกจากแบบโอเคเราไปไปตรังไปกระบี่อย่างเงี้ยไปพังงาจะได้ผ่านเขาพับผ้ามั่งจะได้ทำทำคลิปให้ดูนะฮะ เขาพับผ้าก็ โค้งก็มีเขาชันแล้วก็ช่วงโค้งนะฮะแล้วก็มีช่วงลงยาวๆลงมาที่พัทลุงจากตรังข้ามมาพัทลุงก็จะมีช่วงลงเขายาวๆ แต่ก็เขาก็ไม่เยอะมากนะฮะ ใช้เวลาไม่นานก็ข้ามได้สำหรับเขาพับผ้านะครับ แต่ถ้าฝนตกนี่ค่อนข้างอันตรายนะเขาพับผ้า เขาปักก็ไม่ได้ข้ามนะ เขาปักที่เขาใหญ่ก็ไม่ได้ข้ามเลย เจ้าของงานบางงานเขาก็ไม่อนุญาตให้เราข้ามนะครับ บางทีไปรับงานที่เราเอาไปลงแถวแถวชลบุรีอย่างเงี้ยเจ้าของงานเขาก็ไม่อนุญาตให้เราข้ามข้ามเขาปักได้ เราต้องวิ่งไปทางวังน้อยนะ วิ่งทางสระบุรีวังน้อยนะครับแล้วก็มาทางอ้อมมาทางธัญญะนะ ย้อนกลับมาทางแถวแถวชลบุรีอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห รถเปล่านะฮะรถเปล่า นี่ จะรู้สึกว่ามันมีอาการดัน ก็ดันอยู่นะ เนี่ยดันเนินอยู่นะ เราแตะคันเร่งเท่าเดิมนะครับผมแตะคันเร่งเท่าเดิม ปล่อยให้ระบบมันทำงานเอง ไม่ได้ใช้ manual นะครับ <laughs> มือนึงถือกล้องมือนึงจับพวงมาลัยนะฮะ ไม่ได้ใช้ manual ปกติผมจะใช้ manual นะ นี่อย่างลงเนินแบบเนี้ย ลงเนินแบบเนี้ยเราก็ปล่อยคันเร่งได้ปกติ นะครับ ปล่อยให้ e พัทมันทำงานนะฮะ นี่ฮะ นี่ไหลกันยาวๆไหลกันยาวๆ โอ้โห นี่ผมถ่ายไปถ่ายมาในสิบนาทีกว่าแล้วไม่รู้จะตัดตรงไหนออกบ้าง <laughs> เวลาตอนถ่ายตอนนี้สิบนาทีกว่าแล้วครับ ก็ไม่รู้จะตัดตรงตรงไหนออกบ้างนะฮะ เดี๋ยวก็ ตอนนี้เริ่มเริ่มค่ำแล้วฮะ เริ่มมืดแล้ว โอเค ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคน ขอขอบคุณน้องใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยติดตามรับชมคลิปช่อง Sam Trucks นะฮะ ช่วงนี้ก็ขาดหายไปหน่อยนะครับ ไม่หน่อยแหละ เยอะเลย <laughs> ตอบคอมเมนต์ก็ช้าลงคลิปก็ช้า แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ทาง Facebook นะฮะ Facebook Sam Trucks ตอนนี้ปิดเฟซไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยสำหรับ เอฟ ซี นะฮะ ใครที่รู้จักเฟซอ่าเฟซส่วนตัวนะครับ ก็ กดแอดเข้ามาได้นะครับ แอดเข้ามาได้ แต่ปกติแล้ว Facebook ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ช่วงนี้ภารกิจเยอะเกินนะครับ คลิปก็ไม่มีเวลาตัดเลย ทางมี ธุระทางเรื่องส่วนตัวด้วยนะครับ ย้ายที่พักใหม่อะไรยังไงเยอะแยะเลย <laughs> นะ ภารกิจเยอะแยะเลย ต้องเคลียร์ทางบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะได้เริ่ม สถานที่ที่พักใหม่ก็ยัง ยังไม่พร้อมนะครับ ตั้งคอมยังไม่ได้เลย ตัดคลิปยังไม่ได้นะฮะ <laughs> คลิปบางคลิปต้องใช้โทรศัพท์ตัดนะช่วงเนี้ย ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะ <laughs> จะเห็นว่าไม่เหมือนช่วงแรกๆนะนะทำไมช่วงแรกๆนี้เอฟเฟกต์เยอะจังเลยนะ เยอะจนรำคาญนะครับ <laughs> เพลงเพลิงอะไรพวกเนี้ยนะ เต็มไปหมด โอ้ยยิ่งพูดยิ่งพร่ำเพรื่อนะ ไปเรื่อยเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องแบบพูดไปเรื่อยนะ <laughs> โอ้ โอเค โอเค ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ผมเดินทางปลอดภัยด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ